ทิมพิธา เคลื่อนไหวแล้วหลัง ก้อยนัตตี้ดรีม สวมเสื้อดำชุมนุมแสดงจุดยืน เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้อง กรณีหุ้นสื่อไอทีวีของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและมีมติตามเสียงข้างมาก 7-2 มีคำสั่งให้พิธา หยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันนี้จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยก่อนในเวลาต่อมา พิธา หมดโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีหลังรัฐสภามีมติไม่ให้เสนอชื่อซ้ำ หลังจากนั้นมวลชนส้มจำนวนมหาศาลนั้นก็ได้ปักหลักอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยภายหลังที่ประชุมรัฐสภา ปิดประตูเก้าอี้นายกรัฐมนตรีพิธาลิ้มเจริญรัตน์และศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส ขณะที่3ตัวท็อปวงการก้อยอรัชพรโภคินภากร นัตตี้นันทนัทขกัดกุลและดรีมอภิชยาพานิตระกูลได้มาร่วมกิจกรรมบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ด้วยการแต่งกายชุดสีดำหลังศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ทิม พิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สส และล่าสุดทิม พิธานั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังก้อยนัตตี้ดรีมสวมเสื้อดำร่วมชุมนุม แสดงจุดยืนโดยเขานั้นได้รีโพสต์สตอรี่ก้อยอรัชพรที่ออกมาให้กำลังใจหลังชวดนายกรัฐมนตรีนั่นเอง